ให้เสียงพากย์จังไรโดยอันธมิตร
นะโดยลูกเสือเนี่ยเกิดขึ้นโดยลอร์ดเบเดนโพเอลหรือ PB ที่ประเทศอังกฤษ โดยในปี 2440 อังกฤษต้องรบกับพวกบัว ในการรักษาเมืองมาฟิคิง ในแอฟริกาใต้ ซึ่ง PB นั้นได้ตั้งทหารเด็กช่วยสอดแนม จนสามารถชนะข้าศึกไปได้
โดยหลังจากนั้น 10 ปีให้หลัง PB ได้นำลูกเสือ 20 คนไปเข้าค่ายที่เกาะบราวน์ซึ่งให้ผลประสบความสำเร็จไปอย่างดี จึงได้เกิดลูกเสือขึ้นนั่นเอง โดยในส่วนของกิจการลูกเสือไทยนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงก่อตั้งในปี 2454 โดยตั้งที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง และจัดตั้งลูกเสือตามโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศไทย ในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์คณะลูกเสือในปัจจุบัน จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมครับ